สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ความหมายของการลบ และการใช้เครื่องหมายลบ การลบที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้ากันนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ การหาจำนวนที่เหลือนะคะ โจทย์กำหนดให้ โจมีลูกโป่งสามลูก ลูกโป่งลอยไปหนึ่งลูก โจเหลือลูกโป่งกี่ลูก ค่ะ มาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ จำนวนลูกโป่งที่เหลือนะคะ โจมีลูกโป่งสามลูก ลูกโป่งลอยไปหนึ่งลูก นับจำนวนลูกโป่งที่เหลือ เป็น หนึ่ง สอง ได้ลูกโป่ง สองลูก โจเหลือลูกโป่งสองลูก นะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีที่สองนะคะ นับจำนวนต่อจากหนึ่งไปถึงสามเป็น สอง สาม ซึ่งต้องนับอีกสองจำนวน เหลือลูกโป่งสองลูก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สาม ลบ หนึ่ง เท่ากับ เท่าไหร่ สาม ลบ หนึ่ง เท่ากับ สอง ดังนั้น สาม เป็นตัวตั้ง หนึ่ง เป็นตัวลบ สอง เป็นผลลบ คำตอบคือ โจเหลือลูกโป่งสองลูก นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ โก้มีน้ำดื่มห้าขวด ดื่มไปสองขวด เหลือน้ำดื่มกี่ขวด นะคะ วิธีที่หนึ่ง นับจำนวนขวดน้ำ ดื่มที่เหลือ มีน้ำดื่มห้าขวด ดื่มไปสองขวด นับจำนวนขวดน้ำที่เหลือ เป็น หนึ่ง สอง สาม ได้สามขวด ดังนั้น โก้เหลือน้ำดื่มสามขวด นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ วิธีที่สอง นับจำนวนต่อจากสอง ไปถึงห้าเป็น สาม สี่ ห้า ซึ่ง ต้องนับอีกสามจำนวน โก้เหลือน้ำดื่มสามขวด เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ ห้า ลบ สอง เท่ากับ สี่เหลี่ยม ห้า ลบ สอง เท่ากับสาม ดังนั้น ห้า เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวลบ สาม เป็นผลลบ คำตอบคือ โก้เหลือน้ำดื่มสามขวดค่ะ ค่ะ เรามาดู การเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีการ หาคำตอบเขียนได้ดังนี้นะคะ โก้มีน้ำดื่มห้าขวด ดื่มไปสองขวด เหลือน้ำดื่มกี่ขวด เขียนแสดงการลบ ในแนวนอน ห้า ลบ สอง เท่ากับ สี่เหลี่ยม อ่านว่า ห้า ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่ โก้มีน้ำดื่มห้าขวด ดื่มไปสองขวด เหลือน้ำดื่มสามขวด ห้า ลบ สอง เท่ากับสาม ดังนั้นมีห้าเป็นตัวตั้ง สองเป็นตัวลบ และสามเป็นผลลัพธ์นะคะ การเขียนแสดงการลบในแนวตั้งเขียนได้ดังนี้นะคะ เครื่องหมายลบแทนการลบ เช่น ห้า ลบสอง เท่ากับสาม คำตอบคือ สาม นะคะ ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอกคำตอบในหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ กันนะคะ ตัวอย่างค่ะ โจทย์กำหนดให้ รถสี่คัน แล่นออกไป หนึ่งคัน เหลือรถกี่คัน คำตอบก็คือ เหลือรถสามคัน นะคะ ค่ะ นักเรียนมาหาคำตอบข้อที่หนึ่งให้คุณครูด้วยนะคะ โจทย์กำหนดให้ ไข่แปดฟอง แตกไปสองฟอง เหลือไข่กี่ฟอง นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยค่ะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เหลือไข่หกฟอง ค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ กล้วยหวีหนึ่งมีเก้าผล กินไปสี่ผล เหลือกล้วยกี่ผล นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าได้แล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบคือ เหลือกล้วย ห้าผล นะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้ เด็กอยู่บนม้าหมุน ห้าคน ลงไปหนึ่งคน เหลือเด็กบนม้าหมุนกี่คน นักเรียนช่วยกันหาคำตอบให้คุณครูหน่อยนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ คำตอบคือ เหลือเด็ก สี่คนนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อที่สี่พร้อมกันนะคะ โจทย์กำหนดให้ เสื้อบนราว เจ็ดตัว หล่นจากราว สองตัว เหลือเสื้อบนราว กี่ตัว นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยนะคะได้แล้วใช่ไหมคะ คำตอบคือ เหลือเสื้อบนราว ห้าตัวนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ